โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่มีคลิปนะผมเอ่อวันนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะผมตามรับคลิปเลยเนาะ โอเคก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนอะอ่าเราถังไม้ไอ้ถังน้ำไปด้วยนะครับผม เออ ดาบเหล็ก แล้วก็ เรานี่ pickaxe มา ขวานเหล็กด้วยนะครับผมโอเค นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาผมแล้วก่อนอื่นครับผมเราไม่มีอาหาร เออเราต้องไปเอาอาหารนะฮะ อุ้ยนั่นปลาอ่ะอู้ปลาสามสี่ตัวมีปลาหมึกด้วย เออโอเคเราจะปลูกอ้อยไว้อย่างนี้เลยเนาะปลูกไว้เป็นแนวยาวเลย โอเคหมดละ เดี๋ยวเรามันโตเนาะแล้วก็ค่อยมาเก็บเกี่ยวนะฮะ อ่ะตรงนั้นตรงนั้นไป เรามีแผนอยู่ว่าเราจะใช้ยังไง ตรงนี้นี่นี่เจอละเจอละโอเค เปิดไฟไว้หน่อย โอเคนะตรงล่างนั้นมีลาวานะผม เฮ้ยต้องโดดไปตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ เฮ้ย จุกจุกเอ้า อี เป็นไง โชเฟียว ขึ้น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  นี่ เราวางไว้โอเคเราจะจำไว้นะว่าเรามาตรงนี้เนาะ เอ้าข้างบนจะมืดเหรอ หรือเปล่าหรืออาจจะคิดไปเองนะมันอาจจะคิดเองก็ได้ แล้วตอนนี้ไปได้ใช่ไหม อ่า ปักไฟไว้แล้วกัน ทางกลับ โอ้ อันตรายเหมือนกันนั้นเนี่ย ผมว่าต้องได้เหล็กเยอะแน่เลยแล้วเสียง monster เต็มไปหมดเลย อืม เฮ้ยมันไปต่ออีก เอ่ออุ่นน้ำก่อน อุ้ยข้างล่าง lapis เหรอ lapis โอ้พี่เขียว อ่าเราอยู่ความลึกเท่าไหร่เอ่ย เราอยู่ความลึกเท่าไหร่อ่ะ เออประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ข้างล่างนั้นเจอทองแล้วอ่ะเฮ้ย เออเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างก่อนไหม เฮ้ย อือเอ้ยโอ้โหไม่น่าพลาดเลย แล้วอะไรอะแป๊บๆเจอทองโอ้โห easy มาก ว้าว มีเพชรไหม โอเคตอนนี้เราก็ได้เหล็กกับแร่มาเยอะมากเลยพอสมควรเราไปดูหลังน้ำตกนี้มันมีอะไร อ๋อ มันอยู่ใต้ทะเลเหรอ เฮ้ยตรงนี้ปลาเต็มเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อยู่ใต้ทะเลนี่เองนะฮะ เออไม่มีเพชรไหมอย่างนี้ระดับนี้น่าจะมีเพชรแล้วแหละเดี๋ยวเราดำไปดูอีกรอบหนึ่ง เติมออกซิเจนก่อน โอเคปะ มีเพชรหรือเปล่านะฮะ โอ้พวกน้ำดูด โอ้มันว่าอันตรายอะไม่คุ้มอ่ะนะ ไปดีกว่าโอเคอุ้ยเอ้า เจอเฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาวาเต็มเลยแถวนี้ทำไมกัน เออมีอะไรในนี้ <gasps> เอ้ย เจอ diamond เฉย เออแล้วก็ golden apple โห ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ my god โอ้ยังมีด้านล่างอีกวู้ยาวเลย พี่เขียวพี่เขียว พี่เขียวพี่เขียวพี่เขียวจุกตีจุกตี อู้ โอ้ my god ว่าตรงนี้เอ้าเจอตรงนี้พอดี เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่าเราไม่ควรยุ่งกับ creeper you know ว่าจะเจอเพชรนะ แค่หวังว่านะ หุยอะไรเฉียดหน้าไป เดี๋ยวหลบได้เออ สองทีพอไม่ต้องพูดเยอะ เฮ้ย เสียงแม่มด โอ้ย ไกลหน้าเลยเออตายไป เราค่อยดีกว่าค่อยค่อยค่อยไปทีหลัง เออ นี่มีทองนะฮะ มีอย่างนั้นอีก โอเคเดี๋ยวขึ้นไว้ตั้งหลักก่อนนะครับผมไปเอาเสบียง อืม อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนอะไรตี โดนอะไรตีตะกี้ เฮ้ยตะกี้โดนอะไรตีอ่ะเฮ้ยมองนะ ดูก่อนเดี๋ยวแตก อ่าแล้วก็ใส่ แร่ไป แล้วก็อีกอันนึงคือแบ่งครึ่ง ใส่แร่เหล็กไปเหมือนกัน โอเค อันนี้กล่องไว้เก็บแร่แล้วกันนะฮะ เก็บแร่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดม้าเอ้ยไปจับม้านะครับผม เออเอาม้าตัวไหนดีนะ อืม เฮ้ยม้าตัวนี้แปลกสุดนะนะ น้ำตาลเขอะ โอเค เฮ้อ โอ้ยติดเลยโคตรง่ายอ่ะ โอเคปะ ออกเดินทางเอา ไปผมเราจะออกเดินทางไปหา ทรัพยากรกันก็คือเนื้อนั่นเอง
Two thousand years later.
โอเคเดี๋ยวเราคาบชุดเกราะนะครับผม อ่าคาบชุดเกราะไปเลยนะฮะเอาไว้ลงดันนะ ฮึบ จึ๊บจึ๊บ โอเคเต็มยศเลย แม่งเนี่ยมันล่ออย่างงี้เลยคนนี้ เรามีตรงนู้นให้สำรวจอีกใช่ไหม โอเค แถวๆนั้นเนาะ เลย อุ๊ย หนืดน้ำ โอ้โห โอ้โห ใหญ่ป่ะพี่ชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหเยอะเกิน เราวิ่งสุ่มเลยแล้วกัน ถ้ามันใหญ่มาก โอ้ใหญ่เกิน เกือบตาย โอเคเราหลงทางแล้ว โอเค โอเคตอนนี้ไปต่อได้เนาะ อยากเจอไอ้รถรางอะ กล่องรถรางอะนะ ถ้าเจอเพชรอีกนี่คือแบบ อะไรครับเนี่ยเลยนะ เฮ้ยถ้าเจอ Enchant Golden Apple ก็ยังดีนะ ดีเลยอ่ะนะ เฮ้ย เฮ้ยถ้ำอันนี้มันใหญ่ยัง ว่าเราสำรวจไม่หมดแน่เลย โอ้ โอ้ my gosh โอ้ เห็นเราหรือเปล่า โอเคมันเห็นเรา มันเห็นเรา ต้องระวังไว้เลยเดินลงลาวาเนี่ยอันตราย มาแล้ว ไม่เดี๋ยวนะอะไรบัก เฮ้ย มีแต่เสียงตัวไม่มา ไอ้โผล่มาดิอยู่ไหนล่ะฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเข้ามาเลยนัวเลยนัวเลยนัวเลยมาเรามานัวกันเลย เออเออเนี่ยเนี่ยอยู่ในหลุมเนี่ยเออ เออ เดี๋ยวพอก็ไม่ดับให้ด้วย ขี้เดี่ยวเหลือเกินนะ ว่าต้องไปสำรวจแล้วลงไปสำรวจก่อน ไม่ไม่ได้อะไรกลับมาแน่นอน โอเคนะฮะแล้วก็ไม้อีกสองอัน โอเคเราได้ดาบมาแล้ว ขึ้นไปเลยเดี๋ยวเราไปต่อ ลงด้านล่างนะฮะ อ่าความลึกอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดอีกแล้ว เนาะความลึกระดับน้ำพอดี ขอเพชรนะจ้า <gasps> เออ ไม่มีแล้วจ้าโอ้นี่เป็นเพชรนะจ้า โอ้ <laughs> ว้าวเจอบล็อกเดียวนะจ้า เยี่ยมไปเลย เอาจริงถ้าผมขุดเป็นห้องสี่เหลี่ยมมันก็จะมีโอกาสเจอเยอะกว่า โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่าเอ้ยนี่ยังไม่มาหาเพชรนะผมเรามาสำรวจอ่าไอ้นี่เฉย โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้ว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  โอ้ my gosh เอ้ย <gasps> เจอ spawner ว้าว นะ ว้าวอันมาดีดีดี โอ้ว้าวแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ beetroot seed เหรอ น่ายังมีต่ออีกเนาะ คือถ้ำนี้มันค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยครับผมคลิปนี้ผมอัดเป็นชั่วโมงแล้วนะจะตัดอ่าไม่ได้กี่นาทีหรอก เดี๋ยวต้องไปตัดเอาเนาะคลิปยาวไปก็ไม่ดี คือถ้ำนี้ผมสำรวจไปเยอะมากเว้ยใช้เวลาชั่วโมงเลยคลิปนี้แบบอัด นานมากอะนานที่สุดที่เคยอัดมาแล้ว คือถ้ำโคตรกว้างอะเดี๋ยวผมไปตัดทิ้งให้หมดเลย ไอ้ที่ไม่สำคัญตัดตัดคลิปทิ้งให้หมดนะฮะโคตรยาวครับผม ออกเลย ปึ๊บ ปึ๊บอ้าว อ่าถ้ำนี้เราสำรวจหมดหรือยัง เออตรงนี้ยังไม่สำรวจเลยเว้ย พลาดได้ไงกัน เดี๋ยวดูสิสำรวจหรือยัง เออฮะยังไม่สำรวจอีกเหรอเฮ้ยยังมีต่ออีก ไม่ไหวจะตามแล้วนะ ไม่ไหวเลย เดี๋ยวน้ำไหลไม่หยุดเลย เฮ้ยมันกว้างเกิน ผมต้องมาสำรวจนอกรอบแล้วแหละโอ้ my god มันกว้างเกินไปแล้วอุ้ยตรงนั้น เฮ้ย โอเค มีอะไร โอ้ ว้าว เออเราทิ้งอะไรดี โอเคประมาณนี้อะไรเก็บประมาณนี้พอ อ่ะถึงบ้านแล้ว โอเคครับก็เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิป Minecraft ในวันนี้นะผมก็เป็นการสำรวจเหมืองเนาะอาจจะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เรามาแค่สำรวจเหมืองนะผมอ่า part หน้าเราจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub กดติดตามให้ผมด้วยผมสำหรับวันนี้ขอ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย